กัลยาณมิตรผู้มีบุญทั้งหลาย ว่ากันว่าสิ่งที่ถูกใจ สิ่งที่ถูกต้อง สิ่งที่ก่อให้เกิดถูกจริต พอใจ เรียกว่าสัปปายะ มีอาวาสสัปปายะ อยู่ในสถานที่เราถูกใจ มีโคจรสัปปายะ ในสถานที่เที่ยวไปแล้ว ได้อาหารที่ถูกใจ บุคคลสัปปายะ คนที่ถูกจริตกัน ว่าอะไรว่าตามกัน โภชนะสัปปายะ หมายถึงว่าอาหารที่ถูกใจ โครงการ อิ่มบุญ อิ่มท้อง อิ่มใจปลอดภัยโควิด เข้าใจการที่จะปรุงอาหาร ยากพอสมควร โครงการนี้เจ้าพระคุณสมเด็จ ปรารภบอกว่าอาหาร ต้องให้เขาพอใจนะ ถูกใจนะ แล้วก็ฉันแล้วก็ทำให้ร่างกายแข็งแรง ในวันนี้ตรงกับวันที่ 3 กรกฎาคม พุทธศักราช 2564 โดยความเมตตาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระพุทธาจารย์ ด้วยความกรุณาของเจ้าพระคุณสมเด็จพระมหารัชมงคลมุนี วันนี้มีอาหารที่เป็นสัปปายะ แกงเลียง แกงเลียงนี่ต้องทำด้วยความมีศิลปะนะ เครื่องเทศต้องถึง พริกไทยต้องถึง นอกจากนี้มีผัก ไม่ว่าจะเป็นบวบก็ดี ไม่ว่าจะเป็นเกี่ยวกับเรื่องของผักนานาชนิด ฟักทองก็ดี แตงโมอ่อนก็ดี และก็อีกเรื่องหลายอย่าง ซึ่งถ้าหากว่าทุกอย่างถึงรสชาติจะอร่อย พร้อมทั้งยำวุ้นเส้น วันนี้คุณวิโรจน์ตรงต่อกิจ ศิษย์วัดไตรมิตรวิทยารามผู้มีความกตัญญูกตเวที ร่วมทำบุญทุกเดือน ต้องขออนุโมทนาสาธุ ยิ่งไปกว่านั้นคุณเพียรใจโรจนศิลวิไล เคารพในเจ้าพระคุณสมเด็จ นำสเต็กปลาหิมะมาถวายต้องขออนุโมทนายิ่งนัก ขอบคุณและอนุโมทนาคุณชัยวัฒน์ศรีวรรณวัฒน์ คุณภาวิชยาศรีวรรณวัฒน์ นำน้ำดื่มออร่ามาตลอด ชาตรามืออย่างดีมาตลอด อนุโมทนาสาธุการยิ่งนัก ท่านผู้มีบุญทั้งหลาย ดังที่ปรารภไว้ อะไรทำใดต้องใจคนนั่นคือผลของวิชา ทำใดขัดในตาลดค่าราคาตน สิ่งที่เกิดขึ้น อันไหนที่มันถูกใจ อันไหนที่มันถูกปาก ถือว่าก่อให้เกิดค่าราคา แกงเลียงวันนี้ รสชาติดี เป็นอาหารร้อนๆยำวุ้นเส้น ถือว่าเป็นประโยชน์อันยิ่งใหญ่ สเต็กปลาหิมะ ถือว่า มี อนามัยที่ดีสมบูรณ์ที่สุด ขอบุญกุศล จงบังเกิดขึ้น กับคุณวิโรจน์ตรงต่อกิจ บุคคลผู้มีความกตัญญู มีแบบแผนแบบอย่างแบบฉบับที่น่าศึกษา ขอให้กิจการ เกี่ยวเรื่องทองเหลืองเจริญรุ่งเรืองตลอด หยิบจับอะไรเป็นเงินเป็นทอง มีแต่ดีมีแต่บุญและมีแต่ความสบายใจ ทิวิปิปัสสะพะเงินทองไหลมาณชาลีตี